คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ ช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ไม่นานน่าจะช่วงเมื่อวานนั่นแหละ ผมเห็น วีท่านหนึ่งที่เขาออกมาโพสต์เรื่องไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมาก เป็นแค่เรื่องที่ว่าเพิ่งรู้ว่าแบนใน YouTube มีความหมาย และมันจะกลายเป็นแบบนี้ นี่คือสถานะของคนที่ติดแบน หลายคนเราจะค่อนข้างที่จะ นึกคำนิยามของคำว่าแบนออกอยู่แล้วนะนั่นคือการถูกห้ามไม่ให้ทำสิ่งนั้นๆหรือไม่ให้มีส่วนร่วม หรือว่าถูก อารมณ์มันถูกไล่ออก <laughs> ถ้าเป็นคำที่ผมพูดกันในหมู่เพื่อนจะเรียกว่าถูก ไล่ออก ต้องพูดก่อนว่าผมก็เข้าใจว่าแบนก็ในลักษณะหนึ่งแต่ลักษณะคล้ายๆกับที่โพสต์เฉลยนั่นแหละ แล้วเราก็คิดว่าแต่เราก็ไม่เคยแบบว่า เราก็ไม่เคยรู้มุมมองว่าคนที่ถูกแบนเนี่ย เป็นยังไง หรือว่าลักษณะอะไรยังไงกันแน่ ผมก็เลยไป research เพิ่มเติมมาแล้วก็ทำให้ความเข้าใจของเราแม่นขึ้น การโดนแบนใน YouTube คือเราก็ติดปากว่ามันคือคำว่าแบนเนอะเราติดปากว่ามันคือคำว่าแบน ทั้งที่จริงๆแล้วปุ่มแบนใน YouTube ไม่มีจริง <laughs> ปุ่มแบนใน YouTube ไม่มีจริง ไม่มีปุ่มไหนเขียนด้วยคำว่าแบนว่า BAN ไม่มี ปุ่มนี้ไม่มีใน YouTube ปุ่มนี้ ถูกใช้ในความหมายของ 2 ความหมาย คือ นี่มันน่าจะเป็นคำนี้ ในสิ่งที่เราทำ YouTube เราจะเห็นว่าไอสิ่งนี้แหละไอ command นี้หมายถึงการแบนใน YouTube Hide user from this channel มีอีกชื่อหนึ่งด้วยว่า AKA ผมก็เพิ่งมารู้ตอนที่ผมไป research นี่แหละว่า Shadow Ban ในที่นี้หมายความว่ายังไง หมายความว่า <coughs> แท้จริงแล้วเรามักจะเข้าใจว่าการแบนการบล็อก มันคือการทำให้ user คนนั้นไม่สามารถที่จะเข้ามารับชมเนื้อหาคอนเทนต์หรือว่าไม่สามารถเห็นเราได้อีก เปรียบเทียบกันคือถ้าเราเห็นใน Twitter การบล็อก การบล็อกเราจะไม่สามารถเข้าไปดู โพสต์หรืออะไรใดๆของบุคคลคนนั้นได้อีกเลย ถ้าเราถูกคนคนนั้นบล็อก ซึ่งก็จะขึ้นชัดเจนว่าเราถูกบล็อกกลับกันใน YouTube ไม่ใช่ ใน YouTube อยู่ในนิยามของคำว่า shadow ban ก็คือคนที่ถูกแบนจะกลายเป็นเงา ที่ ไม่มีใครเห็นหรืออะไรใดๆทั้งนั้น ไม่มีใครพบเห็นหรือว่าไม่สามารถที่จะ interact ได้ ตอนแรกผมก็งงเหมือนกันเพราะ YouTube เขียนคำอธิบายไม่ชัดเจนแล้วเราก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่ แน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นในฐานะเจ้าของช่องอย่างผมกดแบน user คนหนึ่งไป กดแบนคนที่แหกกฎไป คนคนนั้นก็จะหายไปจากช่อง คำว่าหายไป ในที่นี้คือไม่สามารถมองเห็นก็คือไม่สามารถมองเห็นได้ จะไม่ถูกมองเห็น ทั้งกับคนดูคนอื่น และเจ้าของช่องเองด้วย ก็คือส่วนใหญ่ปกติอยู่แล้วไหมว่าถ้าคุณไม่ทำอะไรพิลึกพิลือเนี่ย คุณก็ไม่นี่หรอกคุณก็ไม่โดนแบนหรอกสิ่งที่เกิดขึ้นโดยทั่วไป ก็คืออย่างที่เห็นว่าเราก็เห็นกันปกติ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีคนแหกกฎขึ้นมา แน่นอนสำหรับ มันแล้วแต่ user แต่โดยทั่วไปแล้ว เราก็จะสั่ง ประแจลงในทันที ไม่ใช่ประแจลงในทันทีนะครับว่าถ้าเกิดว่าโดนแบนนั่นแหละ <laughs> ถ้าเกิดว่าโดนแบนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่โดนแบน ถ้าโดนแบนเสร็จปุ๊บมันไม่ใช่ว่าคนคนนี้แม่งปุ๊บหายไปเลย มันไม่ใช่ว่าคนคนนี้จะไม่สามารถเข้าดูช่องได้อีก มันไม่เหมือน Twitter ที่ว่าเข้าไปดูช่องเสร็จปุ๊บแม่งก็เขียนแปะหน้ากาหัวเลยว่าคุณโดนแบนคุณไม่สามารถเข้ารับชม เนื้อหาในคอนเทนต์นี้ได้คอนเทนต์ในช่องนี้ได้ไม่ใช่แบบนั้น YouTube ไม่ทำแบบนั้น <laughs> YouTube จะทำให้จาง YouTube จะทำให้จางในที่นี้หมายความว่า คนที่แหกกฎคนที่โดนใช้คำว่าคนที่โดนแบนคนที่โดนแบน ก็จะสามารถพิมพ์ ทั้งคอมเมนต์พิมพ์ทั้งแชทได้ตามปกติเลย พิมพ์ส่งได้ตามปกติแต่ประเด็นก็คือไอ้ที่พิมพ์ส่งเนี่ยไอ้ที่พิมพ์ส่งเด้งตึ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 ้งไปเนี่ย เจ้าของช่องไม่เห็น เจ้าของช่องไม่เห็นคนดูคนอื่นก็ไม่เห็น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามันไม่เห็น มุมมองของเจ้าของช่องแน่นอนมุมมองของเจ้าของช่องกับคนดูทั่วไปเหมือนกันคนที่โดนแบนเขาก็จะเห็นแชทของตัวเองเขาขึ้นปกติแหละแต่ว่าคนอื่นไม่เห็น คนอื่นไม่เห็นไม่มีใครเห็นบุคคลคนนี้เลย แบบ fade away แล้วหายไปเลย คำว่าหายไปในที่นี้คือการ มองไม่เห็นมากกว่า โดนเสกเป็นผีโดนเสกเป็นใบ้อะไรลักษณะนั้นทีนี้คนถูกแบนจะรู้ตัวได้ไงว่าถูกแบนในเมื่อ YouTube ไม่มีการแจ้งเตือนเลยอย่างแรกก็คือ ด้วยความที่มันไม่เห็นเราจึงเข้าใจว่า เราคนถูกแบน ถูกเมิน จะอยู่ในลักษณะว่าคนถูกแบนถูกเมิน แต่นั่นคือหนึ่งในจุดสังเกตทีนี้เราจะ confirm ได้ยังไงล่ะว่า เราโดนแบนนั่นก็คือคุณต้องมาอยู่ในมุมมองของคนทั่วไปก่อน ในที่นี้ก็คือการใช้ Account อื่นหรือการ logout เฉยๆก็ได้ การ logout เฉยๆแล้วเข้าไปดูไลฟ์นั้นใหม่หรือเข้าไปดู <coughs> ที่ใต้คอมเมนต์นั้นใหม่ถ้า logout แล้วหรือสลับ acc แล้วไม่เห็นคอมเมนต์นั้น แปลว่าค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าคุณแม่งถูกแบน <laughs> เราเคยเห็นแชทที่โดนแบนทั้งข้อความที่เขาพิมพ์ทั้งหมดหายไปเลยใช่ไหมคะคำว่าหายไป ใช่ใช่ใช่มันคือคำว่าหายไป เส้นยึกยือ <laughs> กรอบนี้คือแชท ก็มีเส้นยึกยือใช่ไหม แชทก็ไหลอะไรอย่างนี้ทีนี้ ในกรณีที่ มีบุคคลน่าสงสัยมาละ มีบุคคลน่าสงสัยโผล่มาละ มีบุคคลน่าสงสัยโผล่มาละไอ้นี่แปลกๆไอ้นี่แหกกฎแชทเราหรือใดๆก็แล้วแต่ ไอ้นี่แหกกฎแชทเราหรือใดก็แล้วแต่ถ้าเราคลิกขวาขึ้นมาแล้วก็เราซ่อนเขาจากช่องหรือคำมันประมาณนี้แหละเนอะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้ก่อนหน้านี้สมมุติว่าเขาพิมพ์มาก่อนหน้านี้ด้วยไอ้ก่อนหน้านี้ที่พิมพ์ มันก็จะหายไปด้วย แต่หายไปมันก็ไม่ได้หาย มันจะไม่หาย clean จะไม่หาย clean มันจะไม่ได้หายเกลี้ยงขนาดนั้น ในช่วงที่ไลฟ์ยังสดอยู่ <laughs> ในช่วงที่ไลฟ์ยังสดอยู่แอบไลฟ์ยังสดอยู่มันจะไม่หายเกลี้ยงขนาดนั้นมันจะเหลือเป็นแห้งๆอยู่ มันจะเหลือบอกว่า user คนนี้โดนเอาข้อความออก โดยคนนี้ อะไรประมาณนี้มันจะขึ้นแค่ว่าเอาข้อความออกแต่พอมันเป็นไลฟ์แห้งปุ๊บก็คือเราลงไลฟ์ไปเสร็จปุ๊บYouTube ประมวลผลทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บไอ้ตรงเนี้ย ก็คือหาย ไอ้ตรงนี้ก็คือหายเหมือนกัน ก็คือไม่เห็นร่องรอยใดๆทั้งสิ้น Shadow Ban คือประมาณนี้แหละ หวังว่าเราจะอธิบายเข้าใจแล้วก็ <laughs> เราแค่พยายามทำช่วงพูดขึ้นมาเพราะปกติไม่ทำแล้วก็แน่นอนอย่างที่ผมพูดตะกี้นี้ถ้าเกิดว่า คุณดูช่องผมอยู่แล้วคุณเข้าข่ายนั้นนะ ก็เป็นไปได้ว่าคุณน่าจะโดนแบน นี่มันก็ผมแถมผมเห็นหลายช่องทำกันซึ่งแน่นอนว่าทุกช่องก็ต้องทำก็ควรจะทำกันอยู่แล้วใช่ไหมว่า กฎแน่นอนว่าประเด็นอยู่ที่กฎไลฟ์แต่ละช่องไม่เหมือน กฎร่วมแชทกฎนั่นแหละ กฎที่อยู่ร่วมกันในการแชทของแต่ละไลฟ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันแต่แน่นอนว่าทุกอย่างนั้นคล้ายกันอยู่แล้ว ใช่ไหม โดยรวมก็จะอยู่ในสำนึกของมารยาททั่วไปแล้วเช่นอย่างว่าอาจจะไม่สแปมอย่างนี้คุณจะต้องไม่สแปมคุณจะต้องใช้อาจจะมีใช้คำสุภาพบ้างคุณอาจจะต้องไม่พูดคำหยาบมากเกินไปบ้างคุณอาจจะต้องไม่สร้างความขัดแย้งคุณจะต้องไม่ทะเลาะกันในแชทคุณจะต้องไม่พูดเรื่อง แบบเรื่องอะไรดีวะเรื่องศาสนาหรือคุณจะต้องไม่พูดนอกเรื่องของประเด็นที่คุยกันในนี้หรือคุณจะห้ามสปอยเกมอะไรอย่างนี้108,900ทีนี้กฎไลฟ์ช่องผมล่ะ <laughs> กฎไลฟ์ของผมนั้น <laughs> มีข้อเดียว ปฏิบัติเขาเรียกว่าปฏิบัติง่าย <laughs> มั้งอะไรที่คุณคิดว่าควรอะไรที่คุณคิดว่าทำได้ ทำเลยไม่ว่า แต่ต้องผ่านการคิดมาก่อนนะ <laughs> แน่นอนอะเราแยกแยะกันออกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเรื่องที่ผมมาโม้ใน A Talk ครั้งนี้ มีแค่นี้แหละ ถ้าเห็นสมควรก็ทำไปเถอะ ถ้าไม่สมควรเดี๋ยวผมท้วงเอง แต่ถ้าท้วงแล้วไม่ฟังก็เนอะ